เหลืออีกเพียงแค่วันเดียวกีฬายูธโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่สองจะเปิดฉากอย่างเป็นทางการ เจ้าปูณัฐพงษ์เอียดวงศ์นักยิมนาสติกของไทยลงทำการฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกและมั่นใจว่าจะคว้าเหรียญกลับสู่ประเทศไทย ความเคลื่อนไหวของนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทยปูณัฐพงษ์เอียดวงศ์วัย สิบหก ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีลงทำการฝึกซ้อมภายในสนามซ้อมหนานจิงโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์เตรียมลงชิงชัยยิมนาสติกกีฬายูธโอลิมปิกครั้งที่สองที่สาธารณรัฐประชาชนจีนภายใต้การดูแลของผู้ฝึกสอนเอกราชจันทร์กรุงอดีตนักยิมนาสติกทีมชาติไทยซึ่งผู้ฝึกสอนเผยว่าณัฐพงษ์มีอาการบาดเจ็บข้อเท้าแต่เชื่อว่าจะหายทันแข่งขันในรอบคัดเลือกจำนวน หก อุปกรณ์ซึ่งจะแข่งขันในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้โดยจะคัดเอา แปด อันดับแรกในแต่ละอุปกรณ์เข้ารอบชิงชนะเลิศวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
มีลุ้นก็ถ้าเขา อยู่ในระดับที่ยากกว่าคู่แข่งหมดทุกคนเลยตอนนี้นะครับแต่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 มันมีอาการบาดเจ็บที่ขาก็เลยตอนนี้ก็คือเล่น ท่าที่ไปแข่งที่อุเบ เอ่อก็ประคองตัวเอง มีเวลาวันคัดก็คัดวันที่สิบเจ็ด เพื่อไปชิงวันที่ยี่สิบสี่มันก็มีเวลาพักรักษาเพื่อจะจะใส่ท่ายาก ครับผม
ด้านปูณัฐพงษ์เอียดวงศ์นักกีฬายิมนาสติกดาวรุ่งจากจังหวัดพัทลุงซึ่งคว้าเหรียญทองมากที่สุดในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สองที่ผ่านมาทำมาได้ สิบห้า เหรียญทองและคว้าแชมป์อุปกรณ์ม้ากระโดดในรายการเยาวชนชิงแชมป์ทวีปเอเชียที่ประเทศอุซเบกิสถานเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาทำให้มั่นใจว่าตนเองมีสิทธิ์ที่จะคว้าเหรียญทองม้ากระโดดในกีฬายูธโอลิมปิกเกมส์ครั้งนี้
ม้ากระโดดครับ เจอแน่ครับ
คิดว่าได้ไหมเหรียญ
ได้ครับ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นฮะ
เพราะ ผมมั่นใจครับ
สำหรับยิมนาสติกในหนานจิงเกมส์มีชิงชัยกันทั้งหมด สิบสี่ เหรียญทองจากประเภทชายและหญิงแยกอุปกรณ์และรวมอุปกรณ์แข่งขันที่หนานจิงโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์ ขณะที่ฝ่ายจัดการแข่งขันได้จัดกิจกรรม Learn and Share ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า ไอ โอ ซี ที่ต้องการจะให้ผสมผสานระหว่างสาระประโยชน์ควบคู่ไปกับการแข่งขันกีฬาอาทิเน้นการเล่นกีฬาแบบยุติธรรมรู้จักป้องกันอาการบาดเจ็บ ที่สำคัญเพื่อปลูกฝังให้นักกีฬาเยาวชนหลีกเลี่ยงการใช้สารต้องห้าม สองเงือกสาวเยาวชนไทยหมอนอิงเพียงขวัญประวภาตะโกนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยซึ่งผ่านศึกเอเชียนเกมส์ที่กวางโจวและจีน่าสริสาสุวรรณเชษฐ์เจ้าของเหรียญทองเอเชียนยูสเกมมาร่วมชมกิจกรรมและเรียนรู้ในการจัดการวางแผนเพื่อเล่นกีฬาแบบมืออาชีพจากผู้เชี่ยวชาญของ ไอ โอ ซี สำหรับกิจกรรมดังกล่าวมีการนำอุปกรณ์กีฬาของนักกีฬาระดับโลกมาโชว์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นน้องโดยยูธโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่สองทัพนักกีฬาไทยเข้าร่วมแข่งขัน สิบสี่ ชนิดกีฬารวม สามสิบเจ็ด คน ทีมข่าวกีฬาสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยรายงาน